สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
เฟลิกซ์ตกลงย้ายซบอัล-นาสเซอร์ ส่วนเชลซีไม่รอช้า บุกเต็มสูบ หวังคว้าชาบี ซิมอนส์ อัปเดตข่าวร้อนวันนี้ห้ามพลาด
ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง บลูอินไซด์ อีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวของสโมสรเชลซีมากมาย ทั้งการย้ายทีมและข่าวความเคลื่อนไหวภายในทีม จะมีข่าวอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ ข่าวแรกเป็นอนาคตจูเอา เฟลิกซ์ สตาร์ดังวัย 25 ปี จากสโมสรเชลซี ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการแล้ว ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด ดีลนี้ถูกยืนยันโดยฟาบริซิโอ โรมาโน ผู้สื่อข่าวฟุตบอลชื่อดัง ผ่านโพสต์บน X พร้อมคำพูดเด็ด "Here we go" ที่บ่งบอกถึงความมั่นใจในดีลนี้ งั้นเราไปเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมดีลนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อน และมันจะส่งผลอะไรต่อวงการลูกหนังบ้าง โจเอา เฟลิกซ์ เด็กปั้นจากเบนฟิก้า ที่เคยถูกซื้อตัวด้วยค่าตัวสถิติสโมสรถึง 126 ล้านยูโร โดยแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี 2019 กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพสูงสุดในยุโรป แต่เส้นทางของเขากับทีมใหญ่ๆ กลับไม่ราบรื่นนัก หลังย้ายมาเชลซีแบบยืมตัวในปี 2023 และเซ็นสัญญาถาวรในปี 2024 ด้วยค่าตัว 52 ล้านยูโร บวก add-on อีก 5 ล้านยูโร แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้เชลซีตัดสินใจปล่อยตัวเขาในที่สุด ดีลนี้เกิดขึ้นหลังจากอัลนาเซอร์ตกลงจ่ายค่าตัวเริ่มต้น 30 ล้านยูโร บวก add-on เพิ่มเติมอีก และที่เจ๋งกว่านั้นเชลซียังต่อรองใส่เงื่อนไข sell on clause ที่อาจพาเงินก้อนโตถึง 50 ล้านยูโรในอนาคต เรียกได้ว่าเป็นการทำธุรกิจที่ฉลาดของเชลซีเลยทีเดียว โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ 2025 ที่ตลาดซื้อขายนักเตะคึกคักสุดๆ หลังจากที่เชลซีซื้อนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าจัดจ้านเข้ามาสู่ทีมหลายราย การย้ายครั้งนี้สะท้อนถึงพลังเงินของลีกซาอุดิอาระเบียที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะอัลนาเซอร์ที่ก่อนหน้านี้เคยดึงตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาแล้ว และตอนนี้ได้โจเอา เฟลิกซ์เข้ามาเสริมทัพอีก การลงทุนกว่า 1,000 ล้านปอนด์จาก Public Investment Fund ทำให้ทีมในลีกนี้กลายเป็นจุดหมายใหม่ของนักเตะระดับโลก ที่อยากได้ค่าเหนื่อยสูงๆ และโอกาสในการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมชาติอย่างในกรณีของเฟลิกซ์ที่อาจได้เจอเพื่อนร่วมทีมโปรตุเกสคนอื่นๆ ก็เป็นได้นะครับ การย้ายไปซาอุดีอาระเบียครั้งนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในอาชีพของโจเอา เฟลิกซ์ที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เจ๋งที่สุดในโลกนะครับ แต่ว่าไปแล้ว การย้ายทีมบ่อยๆ ของเขาทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า เขาจะสามารถค้นพบฟอร์มเก่งได้อีกครั้งไหม และสำหรับเชลซี การปล่อยนักเตะไปแบบนี้จะส่งผลดีต่อทีมในระยะยาวหรือเปล่า และนี่คือเรื่องราวของดีลสุดเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมอยากทิ้งคำถามให้ทุกคนช่วยกันตอบในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ คุณคิดว่าจูเอา เฟลิกซ์จะประสบความสำเร็จกับอัลนาเซอร์หรือไม่ และการย้ายไปลีกซาอุดีอาระเบียจะเป็นเทรนด์ใหม่ของนักเตะดังในอนาคตหรือเปล่า คอมเมนต์ความคิดเห็นกันมาหน่อยนะครับ
ข่าวต่อไป เรายังคงตามติดข่าวความเคลื่อนไหวในดีลของชาบี ซิมอนส์ที่มีความคืบหน้าไปบ้างแล้ว แต่อย่างไรก็ตามยังไม่บรรลุข้อตกลง ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เราไปติดตามกันว่ามันจะลงเอยอย่างไรกับดีลนี้ ในวงการฟุตบอลที่แฟนๆทั่วโลกกำลังจับตามอง ใช่แล้วครับ เรื่องราวของซาวีซิมอนส์ดาวเตะชาวดัตช์วัย 22 ปี จากแอร์เบไลป์ซิกที่กำลังเป็นเป้าหมายสำคัญของเชลซี ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ จากโพสต์ล่าสุดบน X โดยฟิลิปฮินเซ่ ผู้สื่อข่าวชื่อดังชาวเยอรมันเผยว่า การเจรจากันระหว่างเชลซีและไลป์ซิกยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้น โดยไลป์ซิกกำลังรอข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรจากฝั่งลอนดอน และดูเหมือนว่าซาวีซิมมอนส์เองก็พร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่อ้อมกอดของสแตมฟอร์ดบริดจ์ ซาวีซิมมอนส์ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปตอนนี้ ด้วยสไตล์การเล่นที่คล่องแคล่ว วิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม และการจ่ายบอลที่แม่นยำ เขาคือความหวังใหม่ของเชลซี ที่ต้องการสร้างทีมให้กลับมาผงาดในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ตามรายงานจากสื่ออย่าง Sky Sport เยอรมัน และข้อมูลล่าสุดจาก The Standard เผยว่าเชลซีกำลังเดินหน้าเจรจาอย่างจริงจัง โดยอาจยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ เรียกได้ว่าแฟนๆสิงห์บลูส์น่าจะตื่นเต้นกันสุดๆ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะมีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาก็กำลังจับตาดูสถานการณ์นี้อยู่เช่นกัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบาเยิร์นตัดสินใจเข้ามาขโมยตัวซาวีซิมมอนส์ไป และไลป์ซิกจะยอมปล่อยนักเตะคนสำคัญของพวกเขาง่ายๆ หรือไม่ นี่คือจุดที่ทำให้ดีลนี้กลายเป็นปริศนาที่ทุกคนอยากรู้คำตอบ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าเชลซีอาจต้องปรับโครงสร้างทีมเพื่อรองรับการมาของซาวีซิมมอนส์ โดยมีรายงานว่าเบนชิเวลและแอ็กเซลดิซาซีอาจถูกปล่อยตัวออกไปแบบถาวรในซัมเมอร์นี้ เพื่อเปิดทางให้งบประมาณเพียงพอสำหรับดีลนี้ ส่วนแฟนๆไลป์ซิกเองก็เริ่มแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดีย บ้างก็เสียดาย บ้างก็ลุ้นให้ซาวีซิมมอนส์ได้ไปพิสูจน์ตัวเองในลีกที่ท้าทายอย่างพรีเมียร์ลีก ณ เวลานี้ทุกอย่างยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจา แต่ความเคลื่อนไหวล่าสุดบ่งบอกว่าเชลซีคือทีมเต็งที่จะคว้าตัวซาวีซิมมอนส์ไปร่วมทีมได้สำเร็จ จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา หรือจะกลายเป็นอีกหนึ่งดีลที่ล่มไม่เป็นท่า เราได้แต่รอติดตามกันต่อไป เอาละผมอยากทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนช่วยกันคิดนะครับ คุณคิดว่าเชลซีจะสามารถปิดดีลซาวีซิมมอนส์ได้สำเร็จหรือไม่ หรือบาเยิร์นจะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ และถ้าซาวีซิมมอนส์ย้ายมาเชลซีจริง เขาจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ดีแค่ไหน แชร์ความคิดเห็นของคุณเข้ามาเยอะๆใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นสถานการณ์ของราฮิม สเตอร์ลิง อดีตปีกทีมชาติอังกฤษ กับสโมสรเชลซี กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อมีรายงานว่าสิงโตน้ำเงินครามอาจต้องยอมควักกระเป๋าช่วยจ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้ เพื่อให้การย้ายทีมไปยังฟูแล่มทีมคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วเชลซีพยายามอย่างหนักที่จะปล่อยตัวสเตอร์ลิงออกจากทีม หลังจากที่เอนโซ มาเรสกากุนซือคนใหม่ของทีมยืนยันชัดเจนว่าสเตอร์ลิงไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเขา การย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลก่อนก็ไม่ประสบความสำเร็จ ผลงานของสเตอร์ลิงน่าผิดหวัง และอาร์เซนอลก็ไม่มีความสนใจที่จะซื้อขาดทำให้เชลซีต้องหาทางออกใหม่ให้กับสถานการณ์นี้ ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าฟูลแลมสโมสรเพื่อนบ้านในกรุงลอนดอน แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวสเตอร์ลิงมาร่วมทีม อย่างไรก็ตามปัญหาคือค่าเหนื่อยของสเตอร์ลิงที่สูงถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือเป็นภาระที่หนักเกินกว่าที่ฟูลแลมจะรับไหว โดยเหตุนี้เชลซีจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องยอมช่วยจ่ายค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งของสเตอร์ลิงเพื่อให้การย้ายทีมครั้งนี้สำเร็จลุล่วง สถานการณ์นี้ทำให้เชลซีอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบอย่างมาก ฟูลแลมรู้ดีว่าเชลซีต้องการกำจัดภาระค่าเหนื่อยของสเตอร์ลิงมากแค่ไหน โดยเฉพาะเมื่อสัญญาของเขากับทีมยังเหลือถึงปี 2027 การเจรจานี้จึงอาจจบลงด้วยดีลที่เชลซีต้องยอมปล่อยตัวสเตอร์ลิงแบบไม่มีค่าตัว หรืออาจต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อให้ฟูลแลมยอมรับเงื่อนไข การช่วยจ่ายค่าเหนื่อยอาจเป็นทางออกเดียวที่ช่วยให้เชลซีลดภาระทางการเงินในระยะยาวได้ แม้ว่าจะต้องเสียเงินก้อนหนึ่งในตอนนี้ก็ตาม แต่คำถามคือการตัดสินใจแบบนี้จะคุ้มค่าจริงหรือ แล้วมันสะท้อนถึงการบริหารทีมที่ผิดพลาดของเชลซีในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่ สำหรับสเตอร์ลิงเองการย้ายไปฟูลแลมอาจเป็นโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในพรีเมียร์ลีกหลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และช่วงยืมตัวที่อาร์เซนอลฟูลแลมภายใต้การนำของมาโกซิลวาอาจเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการคืนฟอร์มเก่งของเขา แต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าเชลซีและฟูลแลมจะตกลงกันได้หรือไม่ ประเด็นที่น่าคิดสำหรับสถานการณ์ของราฮิมสเตอร์ลิงตอนนี้ก็คือ คุณคิดว่าเชลซีควรยอมช่วยจ่ายค่าเหนื่อยเพื่อปล่อยสเตอร์ลิงหรือควรรอโอกาสที่ดีกว่านี้ การย้ายไปฟูลแลมจะช่วยให้สเตอร์ลิงกลับมาเป็นนักเตะระดับท็อปได้อีกครั้งหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดติดตาม และสมัครสมาชิกช่อง บลูอินไซด์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจของสโมสรเชลซี ในเวลาเย็นของทุกวันสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกท่าน